สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาอยู่กับแอป GWM นะครับก็เป็นแอปเกี่ยวกับรถยนต์นะครับในส่วนของรายละเอียดของแอป ก็เข้ามาดูกันนะครับ มียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้าหมื่น ครั้งนะครับ แล้วก็เริ่มให้โหลดอย่างเป็นทางการ หก พฤศจิกาปี หกสาม นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของแอปนะครับ ในส่วนของวิธีการสมัครนะครับ แล้วก็กดยอมรับไป อ่ะแล้วก็กดมาหน้าชั้นนะครับ ก็คือตรงนี้นะ อ่ะกดลงมานะครับ มันจะมีให้ลงทะเบียนนะครับ หรือว่าสมัครผ่านลิงก์เนี่ยมันก็จะเข้าให้สมัครเลยนะครับ แล้วก็กรอกเบอร์มือถือเข้าไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกไป อ่ะกรอกไปปุ๊บแล้วก็มันจะมีรหัสส่งนะครับ อ่ะแล้วก็รอรหัสอ่ะตัวนี้ก็เข้ามา อ่ะ เจ็ดห้าศูนย์แปดนะครับ ก็กดไป อ่ะอีกอันนึงมันก็จะให้กรอกในส่วนของอ่าผูกนะครับอ่าผูกอ่าเมลก็ได้นะครับ เราสามารถกดข้ามได้นะอ่ะก็กดข้ามไป อ่ะแล้วก็เข้าดูในส่วนของระบบนะครับ อ่ะก็เข้าไปก็จะรับคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่าเข้า ไอ ดี หลักผมเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมก็สลับ ไอ ดี มาให้ดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งสมัครเล่นเมื่อวานนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของวิธีการรับคะแนนนะครับ อ่ะก็กดเข้ามารับคะแนนเพิ่มนะครับ ซึ่งมันจะมีเช็คอินประจำวันนะครับ อาจจะได้ทีละห้าคะแนนนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเอ่อเชื่อมบัญชีภายนอกนะครับ มันก็คลิกเข้าไป อ่ะมันก็จะมีพวกเมลแล้วก็เบอร์มือถือเราต่างๆนะครับ ในส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นเชื่อมพวก Facebook ไลน์ นะครับอ่ะเราก็สามารถ เชื่อมได้นะครับ ก็จะรับเพิ่มอีกห้าสิบคะแนนนะครับ อ่ะมาดูส่วนของภารกิจแต่ละวันนะครับ ก็คือการแชร์สองครั้งนะครับ ก็จะรับคะแนนทีละยี่สิบคะแนนนะครับ ส่วนไลค์เนี่ยก็คือทีแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าการหาคะแนนคือการเราไปกดไลค์คนอื่นอ่ะแล้วเราก็จะได้คะแนนแต่ว่าไม่ใช่นะครับ ก็คือ เราต้องให้คนอื่นไลค์เรานะครับ มันถึงจะได้คะแนนนะ อ่ะมาดูส่วนของประวัติการรับคะแนนนะครับ เมื่อวานนี้ผมเล่นยังงงๆอยู่นะ วันนี้ก็เพิ่งเข้าใจนะครับ คือมันต้องแลกไลค์กันนะครับ มันถึงจะได้คะแนนอ่ะนี่ผมก็ได้ครบหนึ่งร้อยละ อ่ะแต่ว่าตอนสมัครใหม่ก็ได้เหมือนกับเพื่อนๆนะครับ ได้เช็คอินประจำวันได้มาห้านะครับในส่วนของลงทะเบียนได้หนึ่งร้อยเหมือนกัน แล้วก็กดแชร์จะได้ทีละยี่สิบนะครับ อ่ะก็ตามนี้ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับเนี่ย อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มันเชิญของฉัน อ่ะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้แล้วกันนะ อ่ะมันก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถกด เชิญเลยนะครับอ่ะก็แชร์ไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ข้างล่างไว้ให้นะครับ ในส่วนของ ลิงก์ YouTube นะครับ อ่ะโอเคในส่วนของวิธีการทำคะแนนนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ มันจะมีล่าสุดก็คือคอมเมนต์พวกนี้เนี่ยเราสามารถไปกดไลค์ให้เขาได้นะครับ เราถึงจะหาได้คะแนนหรือว่าเราต้องโพสต์นะ อ่ะสามารถโพสต์ได้ตรงไหนนะครับ ก็คือกดปุ่มแดงๆเนี่ยก็เลือกจิ้มไป แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์หรือว่าแชร์นะครับ อ่ากดไปแล้วก็อ่ากดส่ง อ่าส่วนใหญ่เนี่ยผมก็อ่าเดี๋ยวมาดูประวัติในส่วนของที่ผมพิมพ์ไปนะ อ่ะ ซึ่งหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับก็ คือจริงๆอ่ะผมเข้าใจว่าเออโพสต์ไปหนึ่งไลค์เออหนึ่งโพสต์สองโพสต์ก็จะได้คะแนนอ่ะก็หาหนึ่งร้อยไลค์ อ่ะอันนี้ก็เมื่อวานนี้ไม่รู้เรื่องนะครับได้มา สามไลค์มั้ง อ่ะสองสามไลค์ก็คือเขาแลกเปลี่ยนกันนะเหมือนกับ เออใครเคยทัน Facebook บ้างอ่ะที่มันแบบเออไลค์มาไลค์กลับไม่โกงอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าดูในส่วนของร้านค้านะตัวนี้เนี่ยมันสามารถแลกได้นะครับ เนี่ยก็คือทีแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นเพื่อนๆในกลุ่มอ่าโพสต์แลกกันนะครับเห็นแลกเป็นหม้อหุงข้าวนะก็แลกมาได้นะครับตัวนี้เนี่ยใช้คะแนนเท่าไหร่สามหมื่นกว่ามั้งเดี๋ยวผมขอเลื่อนหาก่อน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ลำโพงอัจฉริยะ iPad อืม iPad อ่ะที่วางนะครับ อ้าวหม้อหุงข้าวน่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย คือมันมีหม้อหุงข้าวด้วยนะ อ่ะแต่ว่าเอาเห็นละเนี่ยตัวนี้ใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับก็ประมาณนี้แต่ว่าใช้ระยะเวลาในการเก็บก็พอสมควรนะครับวันหนึ่งจะได้วันละหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะถ้าใครถนัดเชิญเพื่อนเนี่ยก็จะเร็วหน่อยหรือว่ามันมีกิจกรรมมาใหม่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูแจ้งเตือนก่อน มันมีกิจกรรมมาใหม่นะ อ่ะ อ่าก็มีกิจกรรมมาเรื่อยนะครับซึ่งจะรับคะแนนเอาเนื้อหา เนื้อหาหาย อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของรางวัลแรกก่อนดีกว่า อ่ะกดไปกดมาก็ขออภัยด้วยนะครับเราก็ดูไปเรื่อยนะครับอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย มาดูก่อน อ่ะเครื่องดูดฝุ่นอเนกประสงค์นะครับรับประกันหนึ่งปี อ่ะใช้คะแนนอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่ะมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ อ่ะการส่งเนี่ยส่งฟรีนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้มีประกันหนึ่งปีนะ อ่ะ มีหูฟัง อ่า AirPods นะครับของ Real อ่า Xiaomi นะครับ อ่า เครื่องเพิ่มความชื้นนะครับ พัดลม ที่พัดลมใช้แค่ สี่พัน กว่า อ่ะ ตัวนี้เนี่ยส่งฟรีทั้งหมดนะครับ ก็มีประมาณนี้ อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของวิธีการเพิ่มคะแนนนะครับ อ่า มาดูของผมนะที่ผมขอเพิ่มนะครับ อ่ะ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ฝากไลค์ใกล้ครบแล้วอะไรพวกนี้ผมก็พิมพ์ไป ก็คือเขาจะกดได้เฉพาะที่เราโพสต์ไปนะ เขาก็เลยบอกว่าไอ้โพสต์ให้โพสต์เยอะๆ เพราะว่าเขามาแลกเปลี่ยนกับผมอ่ะ ผมโพสต์ได้แค่ สามสี่ ไลค์เนี่ย เออ มันก็กดได้แค่นั้น เขาเลยบอกว่าให้กดให้โพสต์เพิ่มเรื่อยๆดิ มันจะได้ อ่า เขาจะได้กดได้เยอะนะครับ แล้วเราจะแลกกันประมาณนี้ ของผมรวมๆทั้งหมด อ่า เดี๋ยวนับกัน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ อ่ะ มี ยี่สิบ ยี่สิบ โพสต์พอดีนะครับ เมื่อวานโพสต์ไปสาม อ่ะ ก็มีประมาณนี้ ในส่วนของคอมเมนต์เนี่ย เราก็สามารถดูได้นะครับว่า เอ่อ จะทำยังไงนะครับ ถึงจะได้คะแนนมา เขาก็ อ่า มีบอกว่าแลก อ่ะ แลก หนึ่งร้อย ก็คือ อ่า กดร้อยไลค์ให้กันนะ แล้วก็คลิกเข้าไปดูในส่วนของโปรไฟล์เขา อ่ะ แล้วก็ไปกดไลค์ให้เขานะครับ ก็ประมาณนี้ เนี่ย อ่ะ ก็ติ๊กตรงนี้ อ่ะ เมื่อวานนี้ผมเข้าใจผิดนะ ไปกดไลค์ให้เขาปุ๊บ อ่ะ นึกว่าเราจะได้คะแนนด้วย ที่ไหนได้มันไม่ได้นะ ก็คือเขาได้ อ่ะ ก็สลับกันนะครับ เขาก็แลกกันไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของวิธีการหานะ ไม่งั้นมันไม่ครบนะครับ อ่ะ หรือว่าเราจะเช็คอินแล้วก็แชร์ก็ได้นะ เช็คอินได้ห้า แชร์สองอันเนี่ยก็ได้เป็น อ่า สี่สิบ นะครับ แชร์ละยี่สิบ อ่ะ ก็มีประมาณนี้ อ่ะ ในส่วนของตัวนี้เนี่ย อ่ะ ก็จะมีคอมเมนต์นะครับ ผมก็เอาไว้แลก อ่า สลับกันนะ เนี่ย ก็แลก อ่ะ ก็มีประมาณนี้ อันนี้เนี่ยผมก็กดให้เขาไปแล้ว ยี่สิบ อ่ะ ก็แลกกันไป ก็มีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของวิธีการหาคะแนน อืม อ่ะ อ่ะ ก็ต้องรอสักครู่นะครับเนี่ย อ่ะ บางคนก็ใจดีนะครับ ก็มากดให้ สิบห้า ไลค์ แล้วก็ อ่ะ ไม่ต้องไลค์คืน เพราะว่าเขาครบแล้ว อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เราก็ดูในส่วนของล่าสุดตรงนี้นะครับ อ่ะ เราโพสต์เนี่ยมันจะขึ้นโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของการแจ้งเตือนว่าใครมาคอมเมนต์เราบ้างเนี่ย เราก็ อ่ะ เข้าดูตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกับคล้ายๆกับ Facebook นะ อ่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมี ทีมงานบริษัทฮาวอนะครับ เป็นเบอร์ศูนย์สองโทรเข้ามานะสอบถามว่า เรา เราทำไมรู้จักแอป GWM อะไรประมาณนี้ ผมก็ ตอบไปว่าเออรู้จักจาก YouTube จากในกลุ่มอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถามว่าสนใจรถไหมก็สนใจอยู่แต่ว่ายังไม่มีแผนซื้อนะครับ ผมก็ตอบไปประมาณนี้แหละ เขาก็ มาถามประมาณสองนาทีสามนาทีประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้เขาก็ มาตอบอ่ะก็ประมาณนี้ อันนี้เขา มาคอมเมนต์บอกว่า หาคนกระทืบไลค์ยี่สิบอ่ะผมก็กดไลค์ให้ยี่สิบไปแล้ว แล้วเขาก็กดไลค์คืนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของวิธีการหาคะแนนอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าอ่ะผมให้ไลค์ให้เขาหรือยังนะครับอ่ะเราก็ดูมันจะขึ้นในตัวเหลืองๆนะ อ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ดูเนี่ยก็คือไลค์ให้ไปหมดละ อืมมันก็เป็นวิธีการนะครับเนี่ย อ่ะก็ประมาณนี้คนก็โพสต์เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปแลกกับเขาไป ก็เป็นประมาณนี้นะครับ วิธีการหาคะแนนนะ อืมสะสมไปเรื่อยนะครับ อาจจะใช้เวลานะ คือ กว่าจะถึง สามพัน สี่พัน คะแนนเนี่ยก็ ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งเลยนะครับ แต่ถ้าแลกหม้อหุงข้าวเนี่ย ผมว่าใช้เวลาสามเดือนนะ แต่ว่าคนที่เล่นก็อดทนนะ แต่ถ้าคนได้เร็วหน่อยก็อาจจะเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าได้กี่คะแนนน่าจะได้ ถ้าที่ผมอ่านรายละเอียดเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยคะแนนนะ นะก็มีของต่างๆ แต่ว่าผมสนใจอยู่นะ ไอ้พวก อ่าหม้อหุงข้าวนะครับ อืม มี สาม เอ็ม ด้วย มีหม้อหุงข้าว มีอ่าแชมพูล้างรถนะครับ ใช้คะแนนแค่ อ่า หนึ่งพัน คะแนนเนี่ย ใช้ประมาณ ระยะเวลา สิบ วันเนี่ยก็ได้นะ ถ้าทำภารกิจครบนะครับ สิบ กว่าวันนะ ก็ประมาณนี้ โอ้โห สิ่งที่ผมต้องการ สี่หมื่น คะแนนเลยเหรอ โอ้โห เชด โห เมาส์ โอ้โห โต๊ะวาง เฮ้ย แพงจังวะ ใช้ ห้าหมื่นเลยเหรอ เออ แล้วก็ไอ้ที่เครื่องปั่นอเนกประสงค์ อืม พัดลม อืม ก็โอเคแหละครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ผมหาหม้อหุงข้าวไม่เห็นอีกแล้ว ไอ้เขียวๆ อ่ะ ตรงนี้ใช้ หนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ ผมคิดว่าถ้าได้วันละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนน อ่ะ เดี๋ยวเราลองคำนวณดูนะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คะแนนต่อวันนะครับ อ่า หนึ่งพันหนึ่ง ให้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ อ่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ หารด้วย อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ ก็ใช้ระยะเวลา เจ็ดสิบเก้า วันนะ นะ ก็หนึ่งเดือน อ่า หนึ่งเดือนกับสิบเก้าวัน ก็ประมาณนี้ อ่า ก็เกือบสามเดือน ผมว่าก็พอโอเคอยู่นะ อืม อย่างน้อยก็ใช้ได้จริงนะครับ เป็นของ อ่า ฟิลิป ก็ค่อนข้างทนอยู่นะ เฮ้ย มอซุกี้ว่ะ หกพัน คะแนน ที่มันขนาดเท่าไหร่วะ น่าสนใจอยู่นะ ความจุ หนึ่งลิตร หนึ่งลิตรก็ เฮ้ย เล็กๆนี่ว่ะ แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะ อ่า น้ำหนัก สองกิโล ส่วนสูง ยี่สิบสาม เซน กว้าง สี่สิบสาม เซน อืม แต่ว่าก็ส่งฟรีนะครับ ความจุ หนึ่งลิตร อ่ะ ความยาวปลั๊กไฟไม่ยาวเท่าไหร่ หนึ่งจุดสี่ เมตร อ่ะ มันก็พอเสียบได้อยู่ แต่ว่าของทุกอย่างเนี่ยก็ส่งฟรีนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแอปใหม่นะ อ่ะ วิธีการหาคะแนนต่างๆ แล้วก็วิธีสมัครก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ